หวัดดีค่ะแม่นี
สวัสดีค่ะแม่นี บ่ได้
หลายงวดแล้วเดะเนาะหมู่เราบ่ได้มาเนาะจัก
ค่ะบ่ได้
สองงวด
งวดหือ
บ่ได้พ้อกันประมาณสองงวด
สองงวด
แต่ว่าเหลียวเบิ่งคือยังโดนแท้หึ
โดนอยู่เดะ แต่ว่าเจ๊อูโดนกว่านั้นอยู่
แม่น
เพราะว่าเจ๊อูไปธุระทางเมืองนนท์พู้นเนาะ
แม่น
หาก็ขึ้นมาแหมค่ะ
ถ้าแม่นเจ๊อูก็สิงวดที่สาม
แม่นบ่โอ้
แม่นบ่
งวดที่สาม
แม่น
โอ้ แสดงว่าเพิ่นจื่อได้อยู่ตั่วหนิ
เออมันนับไว้อยู่เนาะผู้ใดมาบ่มาก็ได้
เออ เออ เพิ่นนับเนาะโอ้ อืม
เห็นหน้ามาก็เลยสิมานั่นตั่ว
ค่ะ
อืม
ไอ้ที่บ่มานี่เป็นใดแหน่หนิ ที่หมู่เราบ่ได้มาหากันนี่
ตัวเลขนะ
ตัวเลขเป็นใดแหน่
ตัวเลขก็เข้าอยู่ คือว่าเพิ่นบ่ให้เลขธูปนะ
บ่
เพราะว่าลูกหลานสิเฮ็ดต้นเงิน
อืม
ก็เลยเป็นปลายต้นเงินของปู่น่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปู่ก็ออกมาคือกันเดะมื้อเฮ็ดต้นเงิน
อืม
อืม
ปู่ก็มาติ
มาเพิ่นมาสูบยาอยู่ ปู่น่ะ
บ่ มาหาลูกหาหลานบ่
ก็พอจำล่ะเพิ่นพาไปน่ะ
โอ
อื้ ม
ยังว่าอยากบ่มีเบอร์โทรเนาะว่าสิโทรมาถามอยู่เลขเป็นจั่งใดน้อบ่ได้ไปถ่ายนี่ว่าซั้นดอก
โอ๊ย ต้นเงินลูกหลานก็บ่หลายดอก แต่ว่าปลายมันน่ะเก้าศูนย์
งวดว่างหั้น
แม่น
เต็มเต็มตั่วซั้นคันว่าจั่งซั้น
บ่ได้กลับได้ยัง
ฮอดบ่ได้กลับเต็มเต็ม
บ่ได้กลับเลย
แต่ว่าหน้านั้นก่อนสิบ่มีต้นเงินนี่เนาะเข้าแต่เลขธูปเนาะเลขธูปเข้าดีดี
แม่น
เข้าซุงวด หลังจากมาหั้นก็คะนิ่งอยู่เดะคะนิ่งเลขวิ่งแม่แม่นีน่ะคะนิ่งเพิ่นบอกยามใดบ่บ่เคยผิดจักเที่ยแหม
เพิ่นเคยให้แต่เลขวิ่งแต่กี้เพิ่นมาให้อยู่นี่
หั้นล่ะ
มันสิลอยเป็นตัวมาเลย บ่ได้ฝันได้หยังเห็นโลดแหม
เห็นโลดติ
แต่ก่อน แต่บัดนี้ฝัน
บ่ได้นอนนี่บ่เห็น
นอนก็ตื่นแล้วเลาะตีสี่เนี่ย
นอนบ่ สิสิลอยโลดดอกติ
มา เพราะว่าปู่เพิ่นเที่ยวทางนี้เพิ่นมาสวด เพิ่นมา อั่น ทำวัด
เพิ่นมาวัด
แม่น
วันนี้งวดนี้ทันลอยมาแล้วไป
ก็บ่ บ่ลอยแต่ว่าฝันเห็นห่างย่า
เพิ่นเพิ่นฝัน
โอ้ ก็จั่งว่าหมายถึงว่าบางเที่ยคันลอยมาแล้วมาก็มาตรงกับฝันอิหยังประมาณนี้นะ
อั่น ฝันเห็นห่างย่าคือห่างปู่เดะบาดนี้
เห็นร่างเพิ่นฝัน
อั่น
ฝันเห็นร่างอัน
เห็นห่างปู่กับย่า
ห่างห่างเพิ่นน่ะกับปู่กับย่า
เที่ยวนั้นนั่นเราฝันเห็น อั่น ห่างย่าน่ะมันออกห้าสี่บ่เหรอ
ชุดนั้นเนาะ
แม่น ปู่น่ะเป็น เป็นเก้าเจ็ด
อืม
เที่ยวนี้ฝันเห็นทั้งห่างปู่ห่างย่า
ทั้งสอง
ทั้งสอง
บาดบ่เพิ่นสิมาให้บนล่างบ่บาดนี้
สิให้เทิงบนเทิงล่างบ่รึจั่งใด
ก็บ่รู้คือกัน จั่งใดคือไปฝันเห็นเพิ่น
คือเห็นเทิงปู่ก็มีรึจั่งใด
บ่ได้คิดอิหยัง เที่ยวนั้นว่าอายุเลาห้าสิบสาม ห่างย่ามัน มันออกห้าสี่เนาะ
แม่น
เที่ยวนั้นน่ะ ห้าหยังรึ ห้าสี่หนึ่งบ่รึแต่กี้รึ รึห้าสี่หยัง
พอพื้นเนาะมันก็โดนมันก็จื่อบ่ได้เดะมันลืมแหน่
แม่น เคยจำได้ว่า อั่น จั่งใดคือไปฝันเห็นห่างย่ากับห่างปู่
อืม
มานำกันบ่งวดนี้
ฝันโดนแล้วไป
จั่ง
ปู่กับย่า
รึเพิ่นสิมาคู่กันบ่รึจั่งใด
บ่รู้คือกันก็ฝัน เลขออกแล้วฝันเลยแหม
โอ้ต่องวดเลยบ่ค่ะ
นั่นล่ะ ของแท้
แม่น
อืม ของแท้ ฝันว่าจั่งใดบัด ความเป็นไปเป็นมาของความฝัน
จัก จักไปหยังแต่ว่าหั้นไปนำ เห็นเพิ่นไปนำเพิ่นแหม
อืม เท่านั้นน่ะ
คือไปนำ ไปนำเพิ่นจักไปหยังเพิ่นนั่นแต่ว่านั่นมันปู่กับย่า ห่างปู่กับห่างย่า ไปนำเพิ่น
จักไปไสพร้อมบ่ค่ะ
จักไปไสแต่ว่าหั้นได้ไปนำเพิ่น
มื้อนี้สิมีวิ่งบ่น้อแม่นี่
ก็เบิ่งว่ามันสิจั่งใด แต่ว่าเลขมันสิมีเก้าอยู่เดะเนาะ
จักแหล้ว
เพราะว่า
มีเก้าแม่นบ่
คันย่านี่ก็ ต เจ็บ ฝันเห็นร่างปู่กับร่างย่าเนาะ เที่ยวนั้นฝันเห็นร่างปู่ว่าแต่สิออก อะ ว่าเก้าอยู่ มันบ่ออกอายุเลามันเป็นเก้าเจ็ดแหม
มันเป็นเก้า
เออ เที่ยวนั้นจำได้อยู่ที่ว่าฝันเห็นแม่นบ่
แม่น
บัดนี้ห่างย่านี่คือเป็นเลขหยัง
ร่างย่านี่ว่าเลาอายุห้าสิบสามมันบ่ออกแล้วมันบ่แม่น
มันออกห้าสี่
มันออกห้าสี่แหม
อืม
ห้าสี่
เที่ยวนั้นน่ะ
ก็เพิ่นเป็นผู้หญิงบ่
แม่นย่าน่ะ
เนาะ
อายุเลาได้ห้าสิบสามแม่นบ่
เราก็เลยสี่
ห้าสิบสี่ปีนี้เดะบัดนี้
นั่นแหละ
ปีใหม่นี่เป็นห้าสิบสี่เดะ
อืม บัดนี้สิให้วิ่ง
เพิ่นวิ่งวิ่งเทิงเก้าเทิงสี่บ่รึจั่งใด กับปู่กับย่าบ่รึจั่งใด
ปู่กับย่านั่งเรียงกันลองซองอยู่ไปนำกันเลยเพิ่นน่ะ แต่ว่ามื้อวันพระน่ะ
อืม
มื้อวันพระนั่นแม่นีก็ไปเอานำปู่คือกัน ได้มาอยู่
โอ้ได้อยู่บ่
นั่นแหละ ได้เลขได้ตัวเลขอยู่
อ๋อ
ได้ตัวเลขมาอยู่
ธูปบ่ จุดธูปบ่
เลขธูป
เลขธูป
อ๋อค่ะ สิให้วิ่งหยังนี่ ให้วิ่งเทิงคู่เลยบ่ กอดคอกันมาโลดบ่รึจั่งใด
เพิ่นก็ยืนเรียงกันส่องลองอยู่เนาะปู่กับย่าเนาะ
โอ้ยืนเรียงอ๋อ
นั่นเด้
ให้เก้ากับสี่บ่
ย่าเลาเป็นสี่อยู่บ่
รึตัวใด จักแหล้วเป็นหยังซั้น
อันนี้ก็แล้วแต่แม่นี่สิว่าเด้อเคยเคยเป็นหยัง
เพราะว่าเที่ยวก่อนเลาอายุห้าสิบ ห้าสิบสามบ่
ห้าสิบสาม
อืม
มันบ่ออกห้าสิบสามมันออกห้าสิบสี่ เที่ยวนี้เลาสิบ่ได้ห้าสิบห้าแล้วบ่
โอ้เอาซั่น้
โอ
เพิ่นให้เก้ากับหากันวางซั่น
ซั้นตั่วเนาะ
เนาะ
นี่ล่ะนั่นเห็นบ่
อืม
อันความเฮาคิดนี่บ่แม่นเดะ
คิดมันบ่แม่น
อืม
แม่น
อืม
มันสิมาแบบนี้โอ้งาม
ไปบูชาปู่ก็ ก็ อั่น เอานำปู่อยู่ดอก
อืม
ได้อยู่
อันนี้สิให้จับใส่กันอยู่บ่
ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี แหล้วเพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็สิเอาเลขเลขแล่นเนาะ
อ๋อคือวิ่งเก้ากับห้าค่ะ
อ๋อวิ่งเก้ากับห้า
ค่ะ
เลขแล่นเพิ่นน่ะ
ค่ะ
คือเลขลอยเลขวิ่งบ่ผิดจักเที่ยเด้อล่ะตามให้มาก็ได้
จั่งว่าก็มาเบิ่งพะหยังงามคือหยังนี่
วันนี้เลขธูป
เอาบัดนี้เลขธูปบัดนี้
เลขธูปน่ะงามงามเบิ่งไปน่ะ
เอา
อ๋อ
อุ๊ย
เห็นบ่
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เห็นเราก็เว้าสู่เพิ่นฟังเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้ มันทรงสิมืดๆเนาะ
เอามาใกล้ๆก็ได้
มืดบ่
อืม อย่ามาใกล้ๆ
เด้อขอเขียนจักแป๊บหนึ่งก่อน
ครับ เจ๊อูก็บ่ได้มาค่ะเพิ่นยากเนาะก็เลยบ่ได้มาหากัน
เพิ่นเพิ่นลงไปกรุงเทพค่ะ เพิ่นพึ่งเขาเพิ่นหัวตะขึ้นมา
เห็นบ่ เห็นบ่
จังว่ากำลังหาทางอยู่นี่ล่ะหา
เอามือเจ้าของมายืดเอาเด้อ
อืมเด้อเดี๋ยวเด้
เห็นบ่เจ๊อู
อ
มันเหลี่ยมแหม
เดี๋ยวมันก็มันเหลี่ยมเหลี่ยมนะตั้งตั้งให้มันขวมลงดู
ตั้งบ่เดี๋ยว
เออเห็นซะแล้วบัดนี้ตั้งนั่นล่ะแต่ว่าตั้งตรงๆบ่ให้มันอันนี้ไงตั้งอะอยู่ระหว่างกลางๆเพิ่นสิได้เห็นนำ
เห็นบ่
เอ
เออหั่นล่ะได้อยู่เออ
อนี่ล่ะ
งามบ่เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนมันสิเห็นหรือบ่เห็นก็บ่จัก
เออพอได้อยู่พอสิเห็นอยู่ดอกนั่นละบาดนี้
เอาใส่ทางนั้นเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ทางนี้นำก็ได้เอา
โอ้เลขงามอีกแล้วบัดนี้ก็ได้
เอียงเอียงใส่หันแล้วก็เออทางที่บัด
เบิ่งเด้อเพิ่นเดี๋ยว
หือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อบังเด้บัดพี่น้อง
หือ
เออเห็นแล้วค่ะโอ
เออบู๊
้
ยเต็มจอ
ยเลขงามคักบัดเต็มจอเมืองเกิงเลยค่ะแต่ว่ามือผู้ถือก็สั่นสั่นค่ะโอ้ย เอฟ ซี วินแล้วเฮือใดดอกว่ามือมันสั่นเนาะ
เห็นลูกหลานมาก็
เห็นค่ะเห็นเห็นโอ้ยสวยงามมากค่ะเนาะเจ็ดเก้าเจ็ด
มาซุนตะติ แต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้
เด้อเอฟซี บ่
อย่าลืม
แม่น
อย่าลืมหนึ่งกับเจ็ด
เออ เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งนำบ่
เรื่องว่าหั้นแหล้วแล้วแต่พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี สิตีเอาเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ค่ะแล้วแต่เพิ่นสิตีเนาะ ถ้าของปู่ก็บ่เคยพลาดคือกันเนาะคันเพิ่นให้เลขธูปมันสิออกส่วนใหญ่สิก็สิออกเลขธูปเนาะค่ะเอาบัดนี้
แม่น นี่แหละ เพราะว่ามันสิเป็นหยังของของเจ๊น้อยเห็นบ่
เออเห็นเห็น
เห็น
ไปขยายดีๆดู
เห็นอยู่บ่ยืดเอา
เห็นอยู่ดอกแต่ว่าหันเนี่ยละนี่ละเห็นคักบัดนี้นี่พอได้อยู่ดอกพุ่นน่ะ
อืม
เต็มจอเมืองเกิงตัวบักใหญ่
ได้อยู่ได้อยู่ เต็มจอตัว
งามหลาย
อืมงามคักอีหลี
วันพระสิบห้าค่ำเวลาเก้าโมง
มือไปจุด
แม่น
ค่ะ
สิบห้าค่ำเก้าโมงวันพระแล้ว
เจ็ดเก้าเจ็ด เลขถูก
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาละบัดนี้เอาลง
เจ็ดเก้าเจ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้
งามคัก เนาะ
ระวางเก้าหนึ่งแล้วสิเขียนกันไว้ให้เอฟ
เพราะว่า
ซี อยู่ดอก
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แมนส่วนมากมันสิเป็นเด้
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
คืองามหลายแท้ซั้นดอก
ป๊าดเลขเนาะ
บัดนี้เก้าหัวซักได้บ่
หือ
หัวซักได้บ่
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะหัวสักติ
หัวซักได้บ่ได้อยู่บ่
อัน
เอาสิกันไว้เลยเนาะ
เออเขียนกัน
ถ้าถ้า
แม่น
ไว้เลยเนาะกันเนาะเขียนว่ากันเนาะแม่นบ่
เทีย เอาเก้าหนึ่งนี่ละก้อนหมู
เออเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
แต่ว่าอั่น คืองามแท้ซั้นเดะ เที่ยวก่อนเพิ่นบ่ให้เลขธูปเพิ่นให้เลขหางผ้าป่าเก้าศูนย์
เนาะก็ยังถูกเนาะ
บ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับเลย แต่ว่าได้ได้จุดธูปบ่มื้อนั้น
จุดอยู่แต่ว่า อั่น ลูกหลานสิเฮ็ดต้นเงินเพราะว่ามาเข้าต้นเงินบ่เอาเลขธูปบ่เข้า
โอ้เพิ่นก็เลยเอา
เพิ่นให้ต้นเงิน
เอายอดเงิน
แม่น
เลขท้าย
อาจารย์อยู่วัดว่า โอ้ย อั่น มันโดนโพดผ้าป่าก็เลยลืมเนาะแม่ออกว่าซั้น
อืมกันให้
อืม
เพิ่นให้เก้าศูนย์บ่ได้
หมดซุโตเลย
บ่ได้กลับเลยเดะ
อืม
ปลายมันน่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะ
แต่ว่า อั่น ซุมเพิ่นยังเคยติดตามของแม่นีเนาะ เพิ่นรู้ดีเดะ
เพิ่น
อืม
ว่า
รู้เพราะว่าแต่สมัยบุญพารวย
เออต้องไปจั่งใด หั้นล่ะ เพิ่นรู้ดีว่าต้องเฮ็ดจั่งใดกับตัวเลข
สามสี่ปีแล้วแต่สบุญพารวยพู้น ตัวเดียวนี่วิ่งตลอด
อืม
เพิ่นรู้แล้ว เพิ่นรู้เลย เพิ่นว่าเลข อั่น วิ่งเลขหยังนี่
ค่ะ
แต่ว่ามาปีนี้ตั่วสิได้เป็นคู่
ได้เป็นสองตัว
แต่ว่าปู่กับย่าคือมานำกันหั้นนะ
นั่นล่ะปู่กับ
อืม
งวดนี้น่ะ
ย่ามาด้วยกัน ให้สังเกตเอา
มานำกัน มานำกันสิบ่ เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
แม่นย่าน่ะ เพิ่นเคยเห็นห่างเพิ่นน่ะ มันสิเป็นเลขห้าเนาะ
แม่น มันออกเที่ยวนั้นน่ะ
มันสิเป็นเลขห้า
คันห้าก็เป็นห้าเก้าซั้นตั่วคันมานำกัน
จั่งว่าหั้นแหล้ว
ก็นั่นล่ะจักสิเป็นห้าหยัง จั่งว่าเพิ่น เพิ่นก็บ่ตีให้เราดอก
อั่น
อือมานำกันก็ได้เนาะ
มื้อบุญน่ะเพิ่นมานี่มัน มื้อบุญเดือนสี่เพิ่นมานี่บ่ที่สิบห้า
อืม ค่ะ
ไปออกเลขรถเพิ่นหกสอง
นั่น โบ้ย ซุเที่ยบ่มีพลาด
อืม
เที่ยวก่อนออกเลขรถนั่นน่ะ เลขรถคันนั้นห้าหนึ่งเจ็ดเก้าแม่นบ่
อืม
พู้นน่ะ คันคนมานี่คือ
อั่น หมานเที่ยวนั้นก็นี่บ้านเลขที่ก็หนึ่งศูนย์สามคือเที่ยวก่อนแม่นบ่
สำคัญโลด อ้อแม่น
ออกศูนย์สามน่ะ
สำคัญอยู่เดะ
อ๋อ ค่ะ
แนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ เพราะว่าแม่นีก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดคือกันเดะ เอ้า
โอ้ ๆ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
บ่เป็นหยัง
เห็นบ่น่ะเห็นบ่
เห็น
เอ้า
ก็แม่นีบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด แต่ว่าเพิ่นให้มาจั่งซี้ก็บ่พลาดจักเที่ย
คัน
ตามที่มาถ่ายนี่
คันรู้ก็ซื้อเอาซั้นแหล้ว
หั้นล่ะ
เพราะว่าแม่นีซื้อเลขบ่ได้
แม่นีบ่ซื้อ แต่ว่าให้แนวทาง เอฟ ซี ซื่อซื่อ
ค่ะ
คันผู้ใดก็ผู้ใดเพิ่นติดตามแม่นีอยู่ตลอด
ค่ะ
ที่เคยถ่ายหั้นเนาะ
อืม
เพิ่นรู้เดะ
เพิ่นรู้จัก
ว่าสิต้องจับแบบใดซื้อจั่งใด
แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นเก่งอยู่ดอก
นั่นล่ะเพิ่นเก่งเก่ง
แต่ว่าอันนี้เราก็เขียนกันไว้ให้หมดซุโตเนาะเสียหน่อย
เพิ่น เพิ่นเคย อั่น เบิ่งแม่นีมาโดนแล้ว
ค่ะ
เพิ่นรู้หมดเลย
ค่ะ อืม เนาะ
แต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
มันหันหัวก็ได้ว่าเพิ่น
ค่ะ
อั่น เลขเก้าน่ะ
ค่ะ สรุปเลขแม่นี่เนาะ วันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด ค่ะ แม่นี่เพิ่นให้วิ่ง เก้ากับห้าว่าซั่นค่ะ ส่วนเลขธูปกะ ถูกซุเที่ยวคือกันเดะเนาะคันเรามาแม่นบ่
ถูกซุงวด
ค่ะ
หรือสิเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดหรือสิหนึ่ง
เจ็ด เก้าเจ็ดค่ะ หางเที่ยเพิ่นก็เลยว่าเจ็ดอาจสิเป็นหนึ่งเพิ่นก็ให้หนึ่งเก้าหนึ่งกันไว้ให้ซุโตเลยก็ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิพิจารณาเอาเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเคยเบิ่งเนาะ
แล้วก็คันคันเป็นสองตัวก็มีหกหนึ่งมีเก้าเจ็ดมีเก้าหนึ่งมีหกเจ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ
แต่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิ
ค่ะ
อันนั้นเอาเพิ่นเพิ่นเคยเบิ่งเพิ่นรู้จักแล้ว
แม่นเพิ่นรู้จักแล้ว
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ
เจอูบ่มาได้ถ่ายเพิ่นก็ไปกรุงเทพเด้อว่าหั่นเพิ่นหนแต่มาเพิ่นก็เลยบ่ได้มาหาแม่นี
บ่สะ อ่า ค่ะ ค่ะค่ะเพิ่งมาเพิ่งมาเท่านั้นตั่วเนาะ
เพราะฉะนั้นตัวตัวเลขเราก็ได้แล้วเด้ของปู่
อือก็เออได้แล้วหมดเวลาก็ได้แล้วก็ขอรบกวนแม่นีไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะวันหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
จ้า
หรืออาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
คันบ่ฝันคือแม่นบ่ได้มาอีกหั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะบ่ได้มาคันฝันก็กิ๊งลิงไปหาแหน่เด้อค่ะ
คันบ่ฝันก็คือแสดงว่า จบแล้ว
จ้าจ้าจ้าหวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากสวัสดีหลายรอบแล้วบ่ทันได้สวัสดี